แก้ว มึงฟังภาษาเป่าออก
ฮะ
ฟังภาษาเป่าออก เฮ้ย เฮ้ย เป็นหูปนวมนี่หว่า เนี่ย มึงเอามาจากไหนวะ
ไหน โอ้ โอ้ แพนด้าใส่นวม แพนด้าใส่นวมอะครับน้องๆ
โอ้ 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 มาดูเร็ว มาดูเร็ว
ได้ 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 ดู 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 ยีด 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 ยีด
เอ้ย เรียกชื่อกูทำไมวะ
ว่า
คนนั้นคนนั้นเนี่ย
แอบตะกอน
ไอ้เหี้ย ยังปวดหน้าอยู่ โอ้โห โอ้ อันอื่นได้กะโอ
มีรสสตรอเบอรี่อะ
อันอื่นบ่ได้อะ
สตรอเบอรี่ล้วน
โอ้โห มีอันอื่นนอกจากสตรอเบอรี่แล้วก็อันนั้นแล้วก็
คุกกี้ก็สอดไส้ เอ้ย ยังมีอยู่นะ ตอนนั้นปลาสตรอเบอรี่อ่ะ
ว่าซะ ลองเฉยๆ
ใจเย็น ใจเย็น เฮ้ย อันนี้
จับเลยถูกใช่ไหม
เฮ้ย เฮ้ย
ฮัลโหล โอ้ ลุงกู โอ้ ลุงกู
ข้ามุย